สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสปอยมินิซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีกับเรื่อง Kiss Goblin เมื่อชายหนุ่มที่เป็น Goblin หรือว่าผีจะต้องทำภารกิจจูบกับผู้หญิงสิบจูบ เพื่อกลายเป็นมนุษย์ แต่ดันเจอกับนักศึกษาสาวที่เกลียดมนุษย์เข้าไส้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมนุษย์ที่เกลียดมนุษย์ มาเจอกับผีที่อยากจะเป็นมนุษย์ เราไปชมสปอยตอนที่หนึ่งถึงตอนที่หกกันก่อนเลยค่ะ ยอนอา นางเอกของเรื่องเป็นนักศึกษาสาวที่ทำงานพิเศษในร้านอาหาร แต่เธอก็ไม่ชอบที่ต้องเจอผู้คนมากมาย และยิ่งเจอพวกชีกอใส่ ไม่แค่สั่งอาหาร ยังจะขอเบอร์โทรศัพท์เธออีกด้วย เธอก็เบื่อหน่ายกับคนพวกนี้เต็มที ตอนเด็กๆ เธอเคยคิดว่าทุกคนเกิดมาเป็นคนดี แต่ตอนนี้มั่นใจสุดๆเลยว่า มนุษย์ก็คือปีศาจตัวร้ายดีๆนี่เอง หลังจากร้านปิด เธอก็ไปทิ้งขยะ ก็ได้เห็นชายหญิงคู่หนึ่ง ยืนกอดจูบกันอยู่ริมกำแพง เธอจ้องมองและคิดไปว่าเปิดโรงแรมก็คงจะจบไปแล้ว และเขาก็คือพันซุก Goblin ที่อยากจะเป็นมนุษย์ เขาเหลือบมองเธอจนเธอรีบเพ่นหนีไป แล้วทั้งคู่ก็จูบกันต่อ และเขาก็ดูดอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นไป เพื่อได้เรียนรู้อารมณ์อย่างหนึ่งจากเธอ แล้วเขาก็เดินจากไปซะดื้อๆแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับเพิ่งรู้สึกตัวขึ้นมาว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ถอนหายใจออกมา จากนั้นเขาก็กลับมาและได้รับรู้ความรู้สึกตอนที่เธอถอนหายใจเมื่อกี้นี้ แต่มันคืออะไรเขาไม่เข้าใจมันจริงๆ จนเจ้าหญิงแห่งภูตผีวาร์ปมาหาเขา แล้วก็บอกว่ามันคือการสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วก็ปล่อยลมออกมา ความรู้สึกมันคือความว่างเปล่าไงล่ะ และความว่างเปล่ามันก็เหมือนกับหลุมดำที่เราพยายามเติมเต็มเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งลึกขึ้นลึกขึ้น แล้วเขาก็สงสัยว่าในเมื่อมันคือความว่างเปล่า แต่ทำไมมันกลับรู้สึกหนักอึ้ง แถมรู้สึกไม่ค่อยดีอีกด้วย เจ้าหญิงก็บอกว่ายินดีด้วย เขาทำภารกิจจูบแรกได้สำเร็จแล้ว เพราะเขาได้รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของมัน แล้วเธอก็บอกว่าภูตผีอย่างเราต้องจูบกับสิบคนเพื่อจะกลายเป็นมนุษย์ ฟังดูมันอาจจะง่าย เพราะเขาใช้พลังวิเศษได้ แต่การจะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ทั้งสิบอารมณ์นั้นมันไม่ง่ายเลย อารมณ์นั้นมันซับซ้อน ประหลาด และเจ็บปวด แต่เขาก็ยังยืนยันว่าอยากจะเป็นมนุษย์อยู่ แล้วเจ้าหญิงก็ใช้พลังจะบอกเป้าหมายคนต่อไป แต่ก็นึกขึ้นได้ว่านี่มันอยู่ในยุคสมัยไหนแล้ว ใช้โทรศัพท์ดูมันง่ายกว่าตั้งเยอะ และเธอก็คือซอนฮี สาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเธออยู่มหาลัยเดียวกันกับนางเอก แล้วเจ้าหญิงก็ถามกับเขาว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นมนุษย์ เขาบอกว่าไม่อยากอยู่คนเดียว อยู่แบบนี้มานานมากแล้ว วันต่อมาพระเอกไปดักเจอซอนฮี เขาหล่อออร่ากระจาย จนสาวๆสลบเหมือดกันเป็นแถว ซึ่งเธอก็คือเพื่อนสาวของนางเอก จากนั้นเธอก็มาเล่าให้นางเอกฟังว่ามีหนุ่มโคตรหล่อออร่ากระจายมาขอเบอร์เธอนางเอกก็สงสัยว่าเป็นใครด้วยความเป็นห่วงเพื่อน แต่ซอนฮีกลับห่วงนางเอกมากกว่า ที่เธอยังทำใจเรื่องแฟนเก่าไม่ได้ และแนะให้ลองไปคบใครคนใหม่ แต่นางเอกก็ไม่สนใจ ขอตัวไปห้องสมุดก่อน แต่มันกลับทำให้เธอนึกถึงวันเก่าๆของเธอกับแฟนหนุ่ม จนตอนค่ำพระเอกก็ใช้พลังทำให้ซอนฮียอมจูบกับเขา และดูดอารมณ์ความรู้สึกของเธอไป นางเอกผ่านมาเห็นเขาพอดี และจำได้ว่าเคยเห็นพระเอกจูบกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เลยจำเอาเขาไปตะโกนใส่ว่า เพราะเศษสวะอย่างเขาทำให้เธอเกลียดมนุษย์ทุกคน และเธอก็ซัดหมัดเข้าเต็มหน้าพระเอก เขาก็ถามกลับว่ามาต่อยเขาทำไม เธอก็บอกว่าเพราะเขามาจีบผู้หญิง และเล่นสนุกกับความรู้สึกของคนอื่น คนส่วนใหญ่อยากจะคบแบบจริงจังกันทั้งนั้น แต่เพราะเศษสวะอย่างเขา มันทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนรู้ไหม เธอพางร้องไห้ออกมา เพราะนึกถึงความเจ็บปวดของตัวเอง จนพระเอกจะยกมือไปปาดน้ำตาให้ แต่เธอก็ลากเพื่อนกลับไปซะก่อน พระเอกก็บอกในใจกับเจ้าหญิงว่า เขารู้สึกแปลกๆ และอยากลูบหลังให้กับนางเอก เจ้าหญิงก็บอกว่ามันคือความรู้สึกจากภารกิจที่สองก็คือความเห็นใจ มันทำให้เขาอยากปลอบประโลมใครสักคน จากนั้นนางเอกก็ถามกับเพื่อนว่าไปจูบกับคนแบบนั้นได้ยังไง เมื่อวานเขายังไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นอยู่เลย ซอนฮีก็งงมาก บอกว่าเธอจะจูบกับผู้ชายที่เคยเจอกันครั้งแรกได้ยังไง เพื่อนก็เลยไล่ให้นางเอกกลับไปพักก่อนเถอะ จนค่ำวันต่อมานางเอกไปทำงานที่ร้าน ก็เดินไปชนพระเอกที่มาทำงานที่ร้านนี้เหมือนกัน เธอก็ตกใจมาก แต่เขาก็คว้าแขนเธอให้มาอยู่ใกล้ๆเขา นางเอกก็สะบัดมือเขาทิ้ง แล้วถามว่าไอ้คนหลายใจมาทำอะไรที่นี่ จะมาแก้แค้นที่โดนต่อยไปเมื่อวานใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขามาทำงานพาร์ทไทม์หาตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ไม่สนใจเธอ แต่เธอก็ไม่ยอม คว้าแขนเขาเอาไว้ แล้วถามว่าทำไมเพื่อนเธอถึงจำไม่ได้ว่าจูบกับนาย พระเอกก็คว้าแขนคืน แล้วก็บอกว่าจะมาเรียกนายได้ยังไง ให้เรียกชื่อพันซุก แล้วเขาก็มีเหตุผลส่วนตัว อย่ามายุ่งเรื่องของเขา นางเอกก็ไม่พอใจ เตะหน้าแข้งเขาไปเต็มแรง เธอบอกว่าจะไม่ให้ยุ่งเรื่องของเพื่อนเธอได้ยังไง เธออยากจะรู้เหตุผลของเขา แล้วเขาก็บอกความจริงไปว่าเขาเป็น Goblin หรือว่าภูตผี ต้องการสิบจูบเพื่อจะเป็นมนุษย์ และคนที่โดนจูบจะถูกปกป้องโดยการลบความทรงจำไป นางเอกก็ได้แต่ด่าว่าไอ้บ้า พระเอกก็งงว่าพูดเรื่องจริงทำไมถึงไม่เชื่อ หลังจากนั้นนางเอกก็มีปากเสียงกับลูกค้า ลูกค้าก็ไม่พอใจมาก เทไก่ทิ้งลงบนโต๊ะ และคว้าคอเสื้อนางเอก ง้างมือจะตีนางเอก แต่พระเอกก็มาช่วยเอาไว้ นางเอกก็เลยหยิบไก่ฟาดหน้าลูกค้าไป และอาละวาดปาข้าวของบนโต๊ะ จนลูกค้าต้องหนีไป พระเอกก็มองเธอด้วยความสงสัย จากนั้นเขาก็เข้ามาปลอบใจนางเอก และบอกว่ารู้ว่านมช็อกโกแลตทำให้รู้สึกดีขึ้น ก็เลยเอามาให้กับเธอ และในระหว่างนั้นก็มีมือปราบพูดผีกำลังดูประวัติของพระเอกอยู่ จนวันต่อมาเจ้าหญิงก็พาพระเอกไปส่องดูเป้าหมายใหม่ที่ร้านทำเล็บ แล้วเตือนว่าตอนที่เขากำลังทำภารกิจจูบ พลังของพูดผีจะแผ่กระจายออกไป เมื่อทำภารกิจเสร็จให้รีบหายตัวไปทันที เพราะถ้ามือปราบพูดผีรับรู้ถึงพลังนั้นจะตามมาฆ่าเราทันที แล้วเจ้าหญิงก็ทิ้งท้ายไว้ว่า ความรู้สึกจากการจูบครั้งนี้คงรับมือยากหน่อย แล้วก็วาร์ปหายไป จากนั้นพระเอกก็เข้าไปทำเล็บ และสังเกตเห็นว่าเธอมีรูปคู่รัก ก็เลยถามเธอไป เธอบอกว่าเป็นรูปแฟนเก่าที่เสียไปก่อนจะแต่งงาน มันฟังดูเศร้าใช่ไหม แม้ความจริง เธอยังลืมมันไม่ได้ แต่เธอก็ไม่แสดงความเศร้านั้นออกมา แต่พอดูรูปก็เหมือนเห็นแฟน เปิดประตูกลับมาอีกครั้ง เมื่อทำเล็บเสร็จ พระเอกก็กลับออกไป เธอก็หันไปดูรูปแฟนอีกครั้ง แล้วหันกลับมา จู่ๆแฟนเธอก็เปิดประตูเข้ามา เขาปลอบใจเธอที่มาช้า แล้วก็ได้จูบกัน และดูดพลังความรู้สึกจากเธอไป เขาก็คือพระเอกที่แปลงกายมานั่นเอง หลังจากออกจากร้านไปได้สักพัก เขากลับรู้สึกเจ็บปวดหัวใจยังบอกไม่ถูก ร้องห่มร้องไห้ไปตลอดทาง ส่วนนางเอกก็ดันไปเจอแฟนเก่าที่มารับแฟนใหม่ เธอยังคงเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ไม่หาย เธอเดินร้องไห้จนไปเจอกับพระเอกเขาพอดี นางเอกถามว่าเขาเป็นอะไร เขากลับบอกไม่ถูก นางเอกก็เลยพาไปร้านเหล้า เธอถามว่าเป็นอะไรเศร้า เขาก็บอกว่าเหมือนหัวใจจะแตกสลาย และเพิ่งรู้ว่านี่คือความเศร้านั่นเอง นางเอกก็ว่าเขาว่าเขาทำตัวเป็นภูตผีอีกแล้ว แต่เขาก็ถามว่าทำไงถึงจะหายเศร้า เธอบอกว่านั่นสินะ จะต้องทำยังไงดี แต่ปกติมนุษย์ก็ต้องเศร้าอยู่แล้ว แค่เก็บความรู้สึกเอาไว้ แต่ถ้าคิดแบบนั้นมันก็ช่วยปลอบใจได้หน่อยไม่ใช่หรอ พระเอกก็บอกว่าไม่เห็นจะรู้สึกแบบนั้นเลย เธอก็บอกว่างั้นก็เศร้าไปจนกว่ามันจะหายไปเองนั่นแหละ แต่แล้วมือปราบภูตผีก็มาตามหาพระเอกและไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาบีบคอจะเอาชีวิตพระเอกให้ได้ จนนางเอกรีบเข้าไปห้าม พระเอกก็จับมือเธอและใช้พลังวาร์ปหายตัวไปด้วยกัน นางเอกก็งงว่าเขาทำได้ยังไง เขาจับมือเธอด้วยความเป็นห่วง แล้วพากันวิ่งหนีไป จนกลับไปที่ร้าน พระเอกก็แปะพลาสเตอร์ยาที่มือนางเอกให้ เธอก็เริ่มเชื่อว่าเขาเป็นภูตผี แต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันคือความฝันหรือเปล่า และบอกกับเขาว่าเขาหล่อเกินมนุษย์ซะอีกและเธอก็อยากจะตื่นจากความฝันแล้ว แล้วก็เรียกเขาว่าภูตจุ่มพิษ ช่วยให้เธอตื่นจากฝันด้วยการจูบหน่อยได้ไหม เขาก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ความฝันนะ แต่เธอก็บอกว่าเธอจะยอมกัดฟันฝืนใจจูบกับเขา ถึงมันจะโชคร้าย แต่ก็ยินดีที่ได้เจอกันนะ และแล้วเธอก็ดึงหน้าเขามาจูบแบบดื้อๆ เธอก็เลยรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ความฝัน เขาเป็นภูตผีจริงๆ แล้วเธอก็ขอให้ลืมเรื่องเมื่อกี้ไป เธอก็เลยย้อนถามกลับไปว่าถ้าได้จูบสิบครั้งแล้วจะได้เป็นมนุษย์ แล้วตอนนี้ได้ไปกี่จูบแล้ว เขาก็บอกว่าสามจูบ เธอถามว่ารวมเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม เขาก็บอกว่าไม่นับรวม ต้องจูบตามที่เจ้าหญิงแห่งภูตผีบอกเท่านั้น และต้องมีอารมณ์ไหลผ่านออกจากปากมาด้วย แต่เมื่อกี้มันไม่มีอารมณ์เลย และบอกว่ามือปราบจะตามล่าเพื่อไม่ให้เขาเป็นมนุษย์จนวันต่อมานางเอกก็ตื่นขึ้นมา ก็นึกว่าฝัน แต่พอเห็นปลาสเตอร์ที่มือ ก็รู้ทันทีว่าคือความจริง จากนั้นพระเอกก็มาหาเจ้าหญิง และถามว่าทำไมมือปราบถึงตามฆ่าเขา เจ้าหญิงก็บอกว่าเพราะภูตผีเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เมื่อหัวใจที่บอบช้ำถูกฉีกขาดและบดขยี้และแผลมันบาดลึก จนเกินกว่าจะคาดคิด คนนั้นก็จะกลายเป็นภูตผีที่มีความแค้น มนุษย์ถึงได้กลัวภูตผีว่าจะมาแก้แค้นยังไงล่ะ ทั้งที่จริงภูตผีก็แค่อยากเป็นมนุษย์ แต่มนุษย์เกลียดภูตผีที่มาวนเวียนอยู่รอบๆ มือปราบก็เลยมาตามกำจัดภูตผีที่มาบนโลกนี้หลายต่อหลายรุ่น สุดท้ายพวกเราก็ไม่ได้เป็นมนุษย์กันสักที พระเอกก็สงสัยว่าไม่มีคนทำได้ แล้วตัวเขาจะทำได้เหรอ เจ้าหญิงก็เลยบอกว่าพอจูบเสร็จก็ให้รีบไปทันที ก่อนที่มือปราบจะโผล่มา และก่อนจะกลับเขาก็ถามว่าเจ้าหญิงก็อยากเป็นมนุษย์เหมือนกันใช่ไหม เธอจึงนึกย้อนไปสมัยก่อนที่เธอโดนมือปราบตามฆ่าในภารกิจครั้งสุดท้าย จนวันต่อมาพระเอกก็ได้รับข้อความจากเจ้าหญิง ส่งเป้าหมายคนใหม่มาให้ เป็นพนักงานในมหาลัย ในขณะที่นางเอกก็ไปเจอกับชายหนุ่มที่เคยนัดบอดกัน เขาค่อนข้างหยาบคาย จนนางเอกเลิกคุยด้วยไปแล้ว แต่วันนี้เขามาสารภาพว่าเขาเป็นคนขี้อาย ก็เลยทำตัวไม่ค่อยถูก และแสดงกิริยาแบบนั้นไป เขาชอบเธอจริงๆ และขอโอกาสอีกครั้ง นางเอกก็ใจอ่อน นัดเขาไปด้วยกันเย็นนี้ หลังจากนั้นดันไปได้ยินเขาคุยกับแฟนเก่าของเธอ โดยวาจาหยาบคาย พูดจาถึงเธอเสียเสียหายหาย ที่แท้ทั้งคู่วางแผนมาหลอกเธอจะพาเธอไปมอมเหล้า เธอทั้งเสียใจและโกรธมากๆ ในขณะนั้นพระเอกก็ทำภารกิจในจูบที่สี่อยู่ที่มหาลัยนี้เช่นกัน เขาจูบเธอเสร็จก็ออกไปทันที และเขาก็ได้รับอารมณ์โกรธที่มันจะทำให้ทั้งพังพินาศและสำเร็จได้เช่นกัน เขาออกมาเจอนางเอกที่นั่งเสียใจอยู่ตรงบันได เขาว่าเธอทำไมต้องมานั่งร้องไห้เหมือนคนโง่ด้วยอารมณ์โมโห นางเอกก็แปลกใจ จากนั้นเธอก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง และเธอไม่รู้ต้องทำยังไงดี เขาก็เลยชวนเธอไปหาพวกนั้นที่ห้องเรียน พระเอกไปกระชากคอเสื้อด้วยความโมโห พวกนั้นก็ยังโบยว่านางเอกมีแฟนอยู่แล้ว ยังมาอ่อยเขาอีก เพื่อนๆในห้องต่างคิดไปใหญ่ว่านางเอกนิสัยไม่ดี จนเพื่อนนางเอกทนไม่ไหว เอาโทรศัพท์ที่แอบอัดเสียง ตอนสองหนุ่มนั้นวางแผนชั่วร้ายเพื่อจีบนางเอกยังไงบ้าง มาเปิดให้ทุกคนฟัง นางเอกจากที่ได้แต่อดทนไว้ทำอะไรพวกนั้นไม่ได้ แต่เมื่อมีพระเอกอยู่เคียงข้าง เธอเลยเข้าไปตบหน้าแฟนเก่า และสั่งว่าอย่ามาให้เห็นหน้ากันอีก หลังจากนั้นพระเอกก็บอกกับนางเอกว่า ความแตกต่างระหว่างความสำเร็จกับความพังพินาศมันขึ้นอยู่กับวิธีที่เราควบคุมความโกรธจริงๆพอเขาเจอกับตัวเองถึงได้เข้าใจมันเขายังว่านางเอกทนได้ยังไงคนพวกนี้น่าจะถูกสั่งสอนซะให้เข็ดแล้วก็หันมาเจอกับมือปราบเข้าพอดีเขาพลาดเข้าแล้วมัวแต่โมโหจนลืมไปว่าต้องรีบออกจากที่นี่หลังจากจูบเสร็จมือปราบเอากริชจะมาทำร้ายเขาแต่พระเอกรีบผลักนางเอกให้หลบไปก่อนเขาพยายามกั้นมือปราบเอาไว้แต่ก็โดนเตะขัดขาจนล้มลงแล้วเสียทีให้กับมือปราบนางเอกรีบมากอดปกป้องเขาไว้เธอบอกว่าอย่าทำร้ายพระเอกเลยมือปราบก็บอกว่ามนุษย์ผู้หญิงอย่ามายุ่งและหน้าที่ของเขาก็คือปกป้องมนุษย์จากภูตผีนางเอกก็ถามว่าจะฆ่าเขาทำไมและตัวเธอก็ไม่รู้หรอกว่าจะปกป้องเขาทำไมแต่วันนี้เขาช่วยเหลือเธอเอาไว้อย่าฆ่าเขาเลยมือปราบก็สั่งให้หลบไปเพราะว่าเขาฆ่ามนุษย์ไม่ได้นางเอกถามซ้ำให้แน่ใจมือปราบก็บอกว่าถึงอยากฆ่าแต่ก็ฆ่ามนุษย์ไม่ได้เธอก็เลยยิ้มกริ่มกอดพระเอกเอาไว้แน่นลอยหน้าลอยตาบอกว่ายังไงก็ไม่หลบท้าให้ฆ่าอยากจะฆ่าก็ฆ่าเลยจนมือปราบยอมถอยกลับไปก่อนนางเอกยิ้มดีใจที่ช่วยพระเอกเอาไว้ได้พอนึกได้จะลุกหนีจากตักเขาแต่พระเอกก็รั้งเธอเอาไว้แล้วขอให้ปกป้องเขาด้วยเธอถามว่าจะทำยังไงกันล่ะเขาบอกว่าให้มาอยู่ด้วยกันเธอตอบตกลงแต่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะต้องอยู่กับผู้ชายก็เลยตกใจขึ้นมาทันทีแต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปทำข้อตกลงกันปิดดีลกันที่พระเอกต้องจ่ายค่าเช่าบ้านทำงานบ้านทุกอย่างและต้องเชื่อฟังนางเอกเท่านั้นส่วนนางเอกจะคอยปกป้องชีวิตพระเอกและช่วยทำให้ภารกิจการจูบของเขานั้นสำเร็จนางเอกปลาบปลื้มมากกับค่าเช่าและไม่ต้องทำงานอะไรเลยเธอจะได้มีเวลาเรียนหนังสือแล้วภารกิจจูบที่ห้าก็มานางเอกก็ไปกับเขาด้วยเธอคอยเป็นหูเป็นตาดูเขาจูบกับผู้หญิงรอบนี้ได้อารมณ์สนุกสนานมาพระเอกก็เริงล่ายิ้มหัวเราะมาตลอดทางและมือปราบก็มาอีกแล้วแต่นางเอกก็มีหน้าที่ปกป้องพระเอกรีบเข้าไปสวมกอดเขาอย่างทันควันมือปราบก็ต้องถอยกลับไปและภารกิจที่หกนางเอกก็ยืนดูเขาจูบกับผู้หญิงอีกแล้วเธอเริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน และจูบนี้เขาก็รับรู้ความรู้สึกปรารถนามามันทำให้พระเอกปรารถนาจะเป็นเพื่อนกับนางเอกนางเอกก็ดูงงๆแต่มือปราบก็ตามมาไม่เลิกพระเอกนางเอกก็ตัวติดกันโดยอัตโนมัติมือปราบก็ฟาดงวงฟาดงาด้วยความโมโห จากนั้นพระเอกก็เริ่มใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ขึ้นไปทุกทีแต่ตอนนี้เหมือนนางเอกเริ่มมีใจให้กับพระเอกเพราะคิดว่าการที่มีเขาอยู่ด้วยหรือสายตาที่เขามองเธอมันก็ไม่ได้แย่เลยแล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเธอดูเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนหน้าบึ้งตึงตอนนี้ดูมีแต่รอยยิ้มมันดูดีขึ้นมากนางเอกก็เตือนเขาว่าอย่ามาอ่อยเธอนะแล้วเธอก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เธอไม่ค่อยคิดอะไรเกี่ยวกับผู้คนสักเท่าไหร่เมื่อก่อนเธอเกลียดมนุษย์มากๆเมื่อมนุษย์เห็นที่ว่างบนรถไฟ ก็จะรีบพุ่งไปทันที แต่ปัญหาจริงๆมันก็คือ เรามักใช้พฤติกรรมแบบนี้กับทุกสถานการณ์ มนุษย์มักจะเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้นี่เอง พวกเขาไม่เคยสนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง มันอึดอัดใจที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนพวกนั้น แต่ความจริงแล้ว เธอไม่ควรเกลียดพวกนั้นเลย เพราะเธอเป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วเขาก็ยังอยากเป็นมนุษย์เหมือนกันอีกด้วย แต่เขาก็บอกว่าเขาจะเป็นมนุษย์ในแบบที่เธอชอบ แบบนั้นเธอจะได้ชอบเขาคนเดียว แล้วเขาก็จะชอบเธอคนเดียวเช่นกัน เพื่อนกันก็คือแบบนี้ไม่ใช่เหรอ นางเอกยิ้มแล้วก็บอกว่าถ้าเขาได้เป็นมนุษย์ มันก็คงดีที่สุดเลยล่ะ แล้วเขาก็เอามือมาสัมผัสใบหน้าของเธอ ด้วยสายตาที่อ่อนโยน แล้วก็บอกว่าเขาชอบใบหน้าเปื้อนยิ้มแบบนี้แหละ หลังจากนั้นเธอก็รู้สึกว่าอึดอัดที่ต้องเห็นเขาไปจูบกับผู้หญิงคนอื่น เพราะเธอมีใจให้กับพระเอกแล้วจริงๆ และสุดท้ายพระเอกจะทำภารกิจ และได้กลายเป็นมนุษย์หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ